คือ
พี่น้องครับ
คือเรื่องบททุกคนมันสำคัญเหมือด
น้องกำลังจะบอก กำลังเว้ากับ
ขึ้นทึ่งห่างเล่นไปน้ำกัน
ทีมงาน ก็มีกำลังใจอยู่ข้างหลัง
เฮ็ดไปน้ำกันเดี๋ยวนี้การแข่งขันมันสูงสีหน้าท่าทางหรือบุคลิกหรือ จังเป็นทหารเป็นเอียงสิไงมันสมจริงสมจังการแต่งตัว เสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ยมันเรียบร้อยเราเขาต้องเป็นคนเร็วเราก็เป็นคน standby อยู่ตลอด มันบอกคือเก่าบอกคือแต่กี้ว่าเขาไปล่ำเรา บางเทื่อเจ้าภาพเขาให้เล่นเที่ยงคืนเออฮอดเที่ยงคืนหรือฮอดตีสองสิการปรับเปลี่ยนมัน มันสามารถเกิดขึ้นได้มันบ่คือแต่กี้ที่ว่าเขาตั้งหน้าตั้งตาเป็นเริ่มเล่นสามทุ่มฮอดสอดแกงสิเขาก็บ่ได้มาคิดอีหยังหลาย นะครับคือเขาพร้อมที่จะ standby อยู่ตลอด เศรษฐกิจ เริ่มขยับโตคนก็เริ่มจัดงานวงเฮาก็เป็นวงที่มีงานคันเฮามีมาตรฐานมันก็สิมีงานต่อไปเรื่อยๆแต่บัดทีนี้ในวงเฮาก็คือกันเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมีรายได้จากหลายๆทางหลายๆต่างๆเนาะนอกเหนือจากค่าโตแล้วที่เฮามีงานทุกมื้อเฮาได้รับค่าโตทุกมื้อ นะแต่เฮาก็อยากให้ยึดจุดหลักไว้ก็คือหน้าที่ของของเฮาหัวใจหลักก็คือวงเฮาหัวใจหลักก็คือหน้าที่เฮาผมก็บ่อยากเฮ็ดให้แบบ คือโดยเฉพาะเฮาในฐานะหมอลำเนี่ยคือเฮาเป็นผู้ใหญ่ซ้ำเป็นผู้นำทีมของของวง ผมก็อยากให้พวกเฮาแบบเป็นแบบอย่างที่ดีกับลูกๆน้องๆให้เขาได้มีความฮักความ สามัคคีแล้วก็ปกป้องเอาวงเฮา แม่นหยังก็ตามสั่งคือเฮาต้องปกป้องเอาเอาเอาวงของเฮาไว้เอาคนที่ร่วมงานนำกันไว้ แฟนคลับกับมันก็มีหลากหลายเพิ่นก็เป็นผู้มีพระคุณล่ะทุกคนที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามมาถามมาไทยเฮาแต่ว่าเฮาก็ แม่นอิหยังสิเกิดขึ้นก็ตามแต่วงเฮาสิไปได้มันต้องเกิดจากความฮักความสามัคคีที่เฮา มีต่อกันเป็นหลัก เรื่องอื่นๆเฮาเอาไว้ที่หลังแม่นหยังเฮาก็ต้องปกป้องเอาไทยเดียวกันเฮาไว้ก่อน นะฮักกันไป น้ำกันกินน้ำกันแบ่งกันจังแฟนคลับจังสิจังมาหาผมจังสิ ผมเห็นไปหาผู้นั้นผู้นี้ไปให้ผู้นั้นผู้นี้มาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำนี่วงเฮานี่แดนเซอร์เลี้ยงน้ำซุมื้อซุมื้อก็ขอบคุณหลายๆที่แบบน้องๆยังแฟนคลับของแต่ละคนที่แบ่งปันมาพระเอกนางเอก เพิ่นมาเลี้ยง มันบ่มีดอก ไปล้ำนี่แนวกินบ่อึดกินจนแบบจนจนแบบบ่กินแหมปีจังปีกายนี่ จนเลียกินจนบ่พากันกินคันมีของมาแจกฟรีนี่แทบสิบ่มีคนมาเอามันเลียกิน นะครับก็อยากให้พวกเฮานี่ล่ะคือจุดสำคัญคือจุดนี้แม่นเฮาสิรวยเฮาก็ แม่นเฮาสิมีเงินหลายแล้วเฮาก็อย่าลืมจุดนี่ จุดหลักของเฮาคือหน้าที่ของเฮาคือวงเฮา นะครับคันนะครับคันเฮาบ่มีหลักนี่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไป ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของทุกคือทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้ว แบบ มีความคิดเป็นของตัวเองแต่ว่าก็อย่าลืมหลัก เฮาต้องมีหลัก กษันวงเฮาก็ไปบ่รอดคันเฮาบ่ฮักบ่ อันนี้กัน นะครับ คันเฮายังเป็นแบบนี้ไปเนี่ยคืออยู่ได้ยาวผมก็บ่ได้คิดว่าผมสิเศร้าง่ายเด้ อืมเฮาก็หากินได้ลูกหลานสืบต่อกันไปอีกยาวๆนะครับ อันผู้ใดมีหยังก็คือกันคุยกับผมได้ก็โทรก็ได้ นะจังเรื่องการวางตัวคือกัน สมัยนี้มัน